หัวหน้าเผ่าเองไม่ใช่ไม่มีผมว่าหัวหน้าเผ่าเองก็มี เห็นไหมฮะ ถ้าลำพังหัวหน้าเผ่าเนี่ยนะครับ คิดจะไปฆ่าคนคนหนึ่งคิดจะไปทำร้ายเด็กคนหนึ่งคิดจะไปทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมันผมว่าโดยธรรมชาติของคนเนี่ยมันคงไม่กล้าที่จะ คือถ้าไม่ใช่โจรโดยสันดานเนี่ย แม่งก็คงไม่กล้า นะสองเนี่ยอยู่จนมา40 กว่าแล้วเนี่ยไม่เคยทำลายชีวิตผู้อื่นไม่เคยไปฆ่าคนอื่นได้อย่างเก่งก็ได้แค่เตะเมียตบเมียเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติที่คนประเภทเนี่ยมันพร้อมที่จะทำกับผู้หญิง แต่มันมีสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของที่เขาอวดอ้างสรรพคุณเหล็กก้อนหนึ่งที่พ้นโผล่ออกมาจากถ้ำได้นะเขาเรียกว่าเหล็กไหล เหล็กไหลใครก็รู้อยู่ว่ามันประเมินราคาไม่ได้ ถ้าเป็นของแท้มันประเมินราคาไม่ได้ นะฮะ กับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งในชีวิตไม่เคยจะแตะแบงค์พันเลย ได้แต่ถือแบงค์ร้อยแบงค์500รับจ้างนะครับ นะตัดสวนองุ่นตัดสวนทุเรียน ทำสวนมะพร้าวก็ได้วันละ300เหนื่อยสายตัวแทบขาดได้วันละ300กลับบ้านถ้าเขาทำแล้วรวยจริงป่านนั้นฝาบ้านเขาต้องมีนานแล้ว เขาต้องมีฝาบ้านนานแล้วแต่นี่เขาทั้งชีวิตจนกระทั่ง40กว่า หมาเลียตูดไม่ถึงยังไม่มีฝาบ้านก็แสดงว่าจนกันชิบหายแบงค์พันคงไม่เคยจับแน่นอน แต่เมื่อวันดีคืนดีเนี่ยนะครับมีชายไทยไม่ทราบชื่อที่ชอบแต่งตัวคอสเพย์ แล้วอ้างตัวเองว่าเป็นพระถังซัมจั๋งเนี่ยนะฮะแล้วจู่ๆก็มาชี้เป้า กับคนที่สนิทชิดเชื้อกันว่าโยม โยมเชื่ออาตมาสิ เนี่ยในถ้ำเนี่ยมันมีเหล็กไหล นะ และบนภูเขานี่ก็มีด้วย นั่นคือภูเขาอันไต ถ้าโยมได้มานี่นะ ฉันจะบอกโยมให้เลยว่า มันคุ้มค่ายิ่งกับฉันเดินไปนะฮะ ไปแสวงบุญไปหาพระไตรปิฎกที่อินเดียซะอีก ถ้าโยมทำได้ อาตมาบอกเลยคำเดียวเลยว่ารวย รวยเกิน ความรวยมันไม่เคยปาณีใครโดยเฉพาะยิ่งคนที่ไม่มีจะกินมาก่อนเนี่ยนะถ้าเห็นเงินแสนเงินล้านนี่โอ้โหตาโตตาพองขนลุกซู่เลย ก็เลยตัดสินใจสิครับว่าจะลองเสี่ยงดู คุยไปคุยมาน่าจะมีการต่อรองกันเกิดขึ้นนี่คือตอนนี้นี่คือผมนี่จินตนาการเอาเองแล้วนะ ผมจินตนาการเอาเองเลยณตอนนี้แล้วนะ ว่าน่าจะเอาแค่ตัดเส้นผมก็เพียงพอแต่ว่าแครอทก็บอกไม่ได้ มันขาดองค์ประกอบมันฟ้องไม่ได้มันขาดบุคคลที่สาม ดังนั้นเราต้องเอาเลือด เราต้องเอาเลือด เงินระดับเงินล้าน คนมันหิวเงินน่ะ ในช่วงเวลาหนึ่งมันตัดสินใจแวบมาเอาละ ทำก็ทำวะ ทีแรกเราก็เข้าใจว่าเอ๊ะ หัวหน้าเผ่าเนี่ยอาจประมาท พลาดท่าเสียทีพลั้งมือทำแรงไปหน่อยหรือเปล่า ทีแรกเราคิดกันอย่างนี้เลยนะ นี่คือคิดไปเองแล้วนะ ว่าถ้าเกิดว่าหัวหน้าเผ่าจะฆ่าเด็กคนนึงเนี่ย อาจจะไม่ตั้งใจฆ่า อาจจะเด็กตกใจร้องไห้ แล้วก็พลาดท่าเสียทีเอามือไปปิดปากปิดจมูกหรืออะไรก็แล้วแต่สุดแท้แต่ จนกระทั่งเด็กขาดอากาศหายใจหรือ ทำอะไรอย่างหนึ่งซึ่ง ให้น้องคนนี้ถึงแก่ความตาย อาจจะเป็นการประมาทเลินเล่อ นะครับเลยต้องเอาอะไรฮะเลยต้องเอาร่างของน้องเนี่ย ไปไว้บนยอดเทือกเขาอันไต แล้วหลังจากนั้นก็มาสร้างสถานการณ์ต่างๆนานาให้ดูเกิดความ ชัดเจนมากขึ้นว่าโอเคเดี๋ยวอีก 2-3 วันก็ต้องคนเจอร่างน้องแน่ ก็เริ่มโยนรองเท้าเริ่มโยนกางเกงเริ่มทำนู่นนี่นั่นให้เป็นอะไรฮะให้เป็นสัญลักษณ์ให้คนตามขึ้นมาเจอ พอหลังจากเราเห็นคลิป 3-4 คลิปนี้แล้วเราเห็นข้อความบางข้อความเห็นแชทหลุดของเขาของแครอทไปคุยอย่างวันนี้พี่อัจฉริยะเนี่ยพูดชัดเจนเลยหลักฐานมี มึงไปแชทกับใครมึงไปคุยกับใครเนี่ยซึ่งเผอิญเนี่ยนะครับ ทีมงานก็มี แล้วก็น่าจะมาจากแหล่งเดียวกันด้วย นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะมันทำให้ความคิดของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเลยว่าเฮ้ย ไอการที่เราคิดว่าหัวหน้าเผ่าเนี่ยจะไปกระทำการโดยประมาทเลินเล่ออะไรอย่างร้ายแรงทำให้ น้องต้องถึงแก่ความตาย ไม่ใช่แล้ว เมื่อเห็น wording นะครับที่บอกว่าต้องใช้เส้นผม ซึ่งวันนี้นะครับพี่อัจฉริยะก็อธิบายความได้ชัดหลับตาแล้วก็เห็นภาพ ต้องใช้เส้นผม ต้องใช้อะไรฮะประจำเดือน หรือไม่ก็อะไรครับเลือด ที่มันออกมาจากช่องคลอด ป๋าถึงถามไปเมื่อวานนี้หรือเมื่อวันก่อนว่าเรายังจำกันได้ไหมในขณะที่เป็นข่าวกันอยู่เนี่ย เขาบอกว่าบริเวณช่องคลอดเนี่ยมีบาดแผล ปรากฏว่า FC บอกใช่มี มันก็ยิ่งทำให้เรามั่นใจได้ว่างานนี้เนี่ย หัวหน้าเผ่าเนี่ย เจตนาฆ่าเจตนาเอาไปฆ่าเสียให้ตายแล้ว เขาเรียกว่าเอาไปฆ่า มันจะเป็นการฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยเจตนาหรือไม่ไม่ใช่แล้ว คำว่าฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยเจตนาเนี่ยมันเบาไปซะแล้ว เพราะถ้าเกิดเรื่องนี้มันเป็นจริงขึ้นมาแล้วเชื่อมโยงกันได้ขึ้นมา นั่นมันหมายความว่าอะไรฮะมันหมายความว่า เรื่องนี้มีการเตรียมการกันไว้ก่อนเรียบร้อยล่วงหน้า แล้วถ้าสู้กันคดีนี้ หัวหน้าเผ่าปฏิเสธมาตั้งแต่ชั้นสอบสวน จนกระทั่งทุกอย่างมาจบอยู่ที่ศาล นั่นมันหมายความว่ายังไงครับ คุณไม่ต้องหวังตลอดชีวิตนะฮะ คุณเลิกหวังไปเลยตลอดชีวิตนั่นมันหมายความว่าคุณประหารชีวิตแน่นอน สู้ติดแน่แต่ติดชั่วคราว พอติดแป๊บเดียวเสร็จก็เขาจะพาคุณขึ้นไปลานประหารไปนอนบนเตียง แล้วยิ่งถ้าคุณแพ้ก็หมดสิทธิ์เลย วันนี้ นะครับผมจึงมาบอกทางออกให้กับหัวหน้าเผ่าไงว่าคุณจะยอมตายคนเดียวหรือคุณจะเอาแครอทตายไปเป็นเพื่อนด้วยเพราะอย่างน้อยเวลาคุณตายจากโลกนี้ไปคุณจะได้ไม่เหงา อย่างน้อยในช่วงห่วงเวลาการเดินทางจากประตูมิติหนึ่งไปอีกมิติหนึ่งคุณก็ยังมีเพื่อนร่วมทาง ดีกว่าคุณไปคนเดียวนะหัวหน้าเผ่านะนี่เอาอันนี้เอาดีๆนะ แต่ถ้าคุณรักตัวกลัวตายขึ้นมานะครับอยากจะทำประโยชน์ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไปติดคุกติดตารางคุณก็รับสารภาพซะ พอรับสารภาพเสร็จคุณก็ชี้ให้ศาลเห็นเลยว่านี่ที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยเกิดจากไอ้เฮียนี่ละยุผม บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเอาเหล็กไหลออกมาได้เนี่ยขายนี่ได้เงินเป็นล้านผมเป็นคนจนผมไม่เคยมีเงินผมไม่เคยถือแบงค์พัน แต่วันนี้เนี่ยนะพอผมฟังแล้วผมเกิดความโลภ ผมมีกิเลสผมเกิดความโลภ และเรื่องเส้นผมที่ตรวจเจอเนี่ยผมเป็นคนทำเองครับ ผมเป็นคนจัดการเองทั้งหมดครับ นะฮะหลักฐานหาไม่ได้ไม่เป็นไร นะครับเส้นผมมีอยู่แล้วไม่มีปัญหาเครื่องซินโคตรอนก็ยืนยันชัดเจนว่าถูกของมีคมฟันลงไปแล้วขาด ไม่ใช่เกิดจากการกระชากลากถูหรือนะครับของมีคมประเภทอื่น มันเป็นมีด แล้วฟันลงไปในบริเวณนั้นโชคดีนะฮะไอ้รอยฟันก็ยังอยู่ หลังจากที่ตำรวจเขาตามขึ้นไปดูก็ยังอยู่ยังเห็นรอยฟันก็ถ่ายภาพเก็บไว้ ป๋าพูดชัดเจนครับเมื่อวันสองวันก่อนก็บอกว่า ระวังนะครับมันจะมีหมายจับเพิ่ม นะมันจะมีหมายจับเพิ่มถ้าหัวหน้าเผ่าชี้ว่าแครอทเป็นคนบงการทั้งหมด ทำให้เราเนี่ยไปสำคัญผิด คิดว่าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยนั่นนะฮะ โทษหนักก็จะได้เป็นเบา เผลอๆไอ้คนจ้างวานเนี่ยนะฮะแครอทนี่เปรียบเสมือนอะไรเปรียบเสมือนคนจ้างวานเหมือนแครอทจ้างหัวหน้าเผ่าไปฆ่าคนตาย แต่มือปืนรับสารภาพมือปืนโดนตลอดชีวิต ติดจริงๆก็ประมาณไม่เกิน30ปี ทำดีๆปีอะไรไม่รู้กี่ลูก อาจจะติดจริงแค่10กว่าปี12ปีถึง15ปี แต่คนจ้างวานเนี่ยที่ไม่ได้ไปยิงเขาเลยไม่ได้ไปฆ่าใครก็เลยไอ้คนจ้างวานเนี่ยโทษประหารชีวิต อุทธรณ์ก็ยืน ฎีกาก็ยืนสุดท้ายก็นะครับ กรณีของคุณอะไรสมัยก่อนที่เป็นข่าวดังคุณแสงชัย ผอ.อสมทตอนนั้น นะครับมือปืนที่ไปยิงนี่ตลอดชีวิตตอนนี้ออกมาแล้ว แต่คนจ้างวาน ที่ไปยิงคุณแสงชัยเนี่ย ประหารชีวิตแล้วตอนนี้ก็ตายหาไปแล้ว ก็โดนยิงเป้านะฮะเอาตัวไปยิงเป้าตายให้ตายเสียไปตามกัน ฉะนั้นเคสแบบนี้ก็เหมือนกันนะอยากจะบอกหัวหน้าเผ่านะถ้าคุณรักตัวกลัวตายเนี่ยนะฮะคุณก็ออกมารับสารภาพแล้วคุณก็บอกศาลเลยว่า เพราะไอ้แครอทเนี่ยเป็นคนชี้เป็นคนสั่งบงการเป็นคนให้ผมทำเป็นคนมาพูดจาเกลี้ยกล่อมผมทำให้ผมเกิดความหลงเชื่อจึงสำคัญผิดว่าสิ่งที่ทำไปนั้นเนี่ย ไม่ผิด นะ ก็เอาตัวไอ้แครอทมา รับโทษด้วย ส่วนแครอทจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ชี้ไม่ดูไม่เห็นเป็นไปไม่ได้ เพราะเชื่อว่ามันจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่นะครับไปเป็น หนอนอยู่ในกลุ่มเดียวกับหัวหน้าเผ่า เขาจะถูกมนุษย์ลึกลับบางคนเนี่ย ส่งหลักฐานไปให้แล้วอธิบายว่าคลิปนี้หมายถึงอะไร คลิปนี้หมายถึงอะไร หรือบางทีแทบจะไม่ต้องมีซะด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีหลักฐานการแชทระหว่างแครอทกับหัวหน้าเผ่าอยู่ถ้าหัวหน้าเผ่าบอกไม่มีหรือแครอทบอกไม่เคยทำไมกูมีอ่ะ แล้วทำไมกูมี กูเอาไปดูกูเอาไปขยายใน Photoshop แล้วนะฮะ มันไม่ใช่รอยลบมันไม่มีรอยลบมันไม่มีรอยตัดต่อนะ มันเป็นคำพูดจริงนะซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติไม่กลัวโดนฟ้องก็คงเอาลงให้ดูเหมือนกับที่พี่อัจฉริยะพูดอะ ถ้าเอาไปลงเดี๋ยวแม่งก็ฟ้องอีกนะกูก็เดี๋ยวกูก็โดนอีกกูเสียเวลากูอีกใช่ไหม ก็เลยตัดสินใจนะฮะ นะในเมื่อพี่ใหญ่ของเราไม่ลงป่าก็ไม่เอาลงเหมือนกัน นะครับเพื่อเป็นการโปรเทคตัวเองไว้ด้วยในระดับหนึ่งเพื่อป้องกันการโดนฟ้อง แต่มันมีแชทหลุดที่ชวนคุยกันให้ไปหาเหล็กไหล นี่คือปัญหา นี่แหละคือปัญหาแล้วป๋าก็เชื่อว่าหัวหน้าเผ่าก็มีแชทนี้อยู่ในมือ เชื่ออย่างนั้น นะฮะ แต่ว่าในส่วนตัวของแครอทจะลบทิ้งหรือไม่ลบทิ้งไม่มีปัญหานะแต่เชื่อว่าหัวหน้าเผ่าเขาคงไม่โง่จะลบไอ้แชทที่คุยกันน่ะที่ชักชวนกันไปเอาเส้นขนเส้นผม ที่บอกต้องใช้เส้นผมต้องใช้ประจำเดือนถ้าไม่มีต้องใช้เลือด อะไรนะ สวัสดีนะครับพี่อัดนะครับสวัสดีนะครับพี่อัจฉริยะนะครับพอดีผมปิดแชทอยู่เดี๋ยวกลัวเสียสมาธินะ นะฮะที่มึงมีแชทคุยกันอยู่เนี่ยกูว่าหัวหน้าเผ่าไม่มีวันลบทิ้งแน่นอนอันนี้ฝากบอกเอาไว้เลย นะต้องใช้อะไรบ้างแม้กระทั่งอย่าให้พูดนะแม้กระทั่งแชทบางแชท เรื่องที่พากันไปบุกรุกสวนองุ่นชาวบ้านชาวเมืองเนี่ย ป๋าก็คิดว่าไงคิดว่าหัวหน้าเผ่าก็เก็บแชทนี้ไว้อยู่เหมือนกัน นะฮะ แล้วยูทูบเบอร์อีกหลายคนที่อยู่รายล้อมรอบกายเนี่ยนะอย่างที่พี่อัดเขาบอก <laughs> มึงจะไปรู้ได้ไงเป็นคนของใคร ไม่งั้นไอ้รูปภาพบางรูปนี่นะ พี่อัดเขาจะมีเหรอ แล้วแหล่งข่าวป๋าจะส่งมาให้ดูได้เหรอ เขาก็อยากให้รับทราบไว้ว่ามันมีมันหลุดมาจริงแล้วมันมีจริง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าหัวหน้าเผ่าอยากจะรอด อันนี้จะบอกฝากบอกไว้ว่าเอาบุญนะ ถ้ามึงอยากจะรอดนี่นะ ไอ้คดี แม่จะผีหาซาตานอะไรเข้าสิงตอไม้อะไรเนี่ยมึงก็ไปรับสารภาพเขาซะและเอาหลักฐานไปให้ศาลดูว่าเนี่ยครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดจากผมเลย มันไม่ได้เป็นของผมเลยคิดความคิดผมก็ไม่มีผมเป็นคนเรียนจบป.6 ผมโง่ตายหาโง่ดักดานนะโง่บรมโง่โง่ประสบจนวันนี้ผมต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยเพื่ออะไรฮะเพื่อเติมความฉลาดเข้าสมอง แต่บุคคลสองคนนี้เขาชี้เป้าให้ผมทำวันที่ตัดเขาก็มายืนชี้อยู่วันที่เอารถแบ็คโฮมาขุดทำหลุมสร้างงูเขียวเขาก็มายืนอยู่ แล้วคำพูดคำจาคำสัมภาษณ์วันชี้เป้า นะวันชี้เป้าก็แต่งคอสเพย์มานะแต่งตัวเป็นพระถังซัมจั๋งแล้วมายืนชี้บอกจุดนี้แหละเอาตรงนี้แหละนั่นแหละเรียบร้อย ก็จะชี้ให้ศาลดูว่าที่ทำไปเนี่ยไม่ได้เจตนาพอคุณชี้ปุ๊บมีหลักฐานทำให้ศาลเชื่อแล้วก็สิ้นสงสัยคุณเมื่อไหร่ก็อะไรฮะ คุณก็ขาดเจตนาไงพอคุณขาดเจตนา ทีนี้แหละจะลงโทษทางอาญาก็ไม่ได้เพราะมันขาดเจตนาไปแล้ว เพราะกฎหมายอาญาเขาจับเจตนานี่เป็นหลักเขาเอาเจตนาวิ่งเข้าใส่คุณอย่างเดียว เมื่อไหร่คุณขาดเจตนาเมื่อนั้นคุณก็ไม่ต้องรับโทษเพราะกฎหมายเขาบอกอะไรฮะเขาบอกบุคคลจะต้องรับโทษได้ก็ต้อง ต่อเมื่อก็ต้องกระทำความผิด นะโดยเจตนา ฉะนั้นถ้าเกิดคุณขาดเจตนาคุณก็ไม่มีความผิด คุณก็หลุดตรงนี้ไปแต่คนที่ผิดคือไอ้คนที่คุณชี้อ่ะไอ้ที่มันชี้คุณไปหยิบขอนไม้ไอ้ที่คนชี้สั่งให้นี่ไปผีไปเข้าฝันนะ แล้วก็อ้างว่าเป็นเจ้าพงเจ้าพ่ออะไรเจ้าบงเจ้าแม่ อาบน้ำทาแป้งอะไรนั่นน่ะ หัวหน้าเผ่าก็หลุดเลยนะคดีนี้หลุดเลยนะฮะ คนที่โดนก็คือคนที่ถูกชี้ ทีนี้เนี่ยไอ้คนที่ถูกชี้มึงก็มีหน้าที่มาชี้กับศาลแล้วทีเนี้ยว่ากูไม่ได้สั่งมันตัดไปเองมันเอามาขึ้นมาเองแต่เขามีหลักฐานไงเนี่ยแชทคุยกันนะแล้วนี่ไงคลิปเนี่ยที่ยูทูบเบอร์มึงไปถ่ายกันเอาไว้เห็นไหม ตราบใดถ้าศาลเนี่ย นะฮะเชื่อในคำให้การของมึงนะ ศาลเขาก็ลงโทษไอ้แครอทอันนี้เรื่องหนึ่งนะ ไอ้เรื่องบุกรุกสวนองุ่นนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ เพราะมันมีโทษจำคุก มันผิดตามพรบป่าไม้ ป่าสงวนแห่งชาติ ถ้ามึงเอารูปเอาคลิปไปให้ศาลดูอีกบอกเนี่ยจุดนี้คำพูดนี้ ตอนที่กำลังเป็นข่าวกันใหม่ๆเขาก็แต่งชุดพระถังซัมจั๋งมาหาผมครับท่านครับแล้วมันก็ชี้เลยว่าตรงนี้ที่มึงจะควรจะโค่นต้นไม้ทิ้งมึงควรจะปรับพื้นทั้งหมด เท่านี้เองครับแล้วมึงก็บอกว่ามึงหลงเชื่อมึงก็เลยสำคัญผิดนะครับก็เลยไปทำตามที่เขาบอก เท่านี้มึงก็ขาดเจตนาแล้วพอมึงขาดเจตนามึงก็ไม่ต้องรับโทษตามพรบป่าไม้ตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ แต่ไอคนที่ต้องรับโทษแทนมึงก็คือไอ้พระถังซัมจั๋งเนี่ยแหละ ไอ้หัวไชเท้าเนี่ยแหละ หรือที่เราคุ้นเคยกับคำว่าหัวแครอท แล้วต่อไปนี้เราจะเรียกคำว่าหัวไชเท้าเพื่อให้เป็นไปในแนวทางเดียวกัน ทุกคนจะได้เข้าใจตามกันว่าไอ้หัวไชเท้าเนี่ยคือใคร นะไปนึกกันเอาเองนะ ไปนึกกันเอาเองว่าคือใคร แต่เชื่อว่าหลายคนคงจะนึกผิดคงจะไม่ใช่คนนั้น นะครับ <laughs> นะ คุณก็โยนเรื่องนี้ไปเป็นภาระของไอ้หัวไชเท้าแล้วก็จบ คุณก็พ้นออกมาแล้วคุณก็จะเหลืออีกหนึ่ง คือคดีฆ่าเด็ก คุณ